สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบและก็ศรัทธาในบารมีหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมหมอเครื่องรางไทย มีเกร็ดความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ ให้ทุกท่านนะครับได้ได้รับทราบนะครับ หรือบางคนรู้แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนคนที่ศึกษาใหม่ อยากจะรู้นะครับ ก็ก็ลองติดตามชมดู นะครับสำหรับวันนี้ก็ เราก็มาจะมาคุยกันเรื่องของตะกรุดหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตา ซึ่งตัวผมเองเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องราง นะครับ แล้วก็มีโอกาสหรืออาจจะเป็นเพราะด้วยวาสนานะครับทำให้ได้มารู้จักหลวงปู่เทียม นะครับ ได้มารู้จักกับตะกรุดของท่าน ซึ่งทำให้รู้สึกว่าหลงเสน่ห์แล้วก็ชอบตะกรุดสำนักนี้มาก นะครับ แล้วก็เป็นตะกรุด ที่นะครับเล่นหาจบ นะครับ คือมีเอกลักษณ์ชัดเจน นะครับ สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แล้วก็ตะกรุดเนี่ยทำไว้ในปริมาณพอสมควรนะครับ นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นตัวชี้วัดอีกอย่างหนึ่งว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยตะกรุดหลวงปู่เทียมเนี่ยได้รับความนิยมมากขนาดไหน นะครับ เพราะว่ามันมีปริมาณพอสมควรนะครับ ให้ให้หาให้ สำหรับผู้ที่ศรัทธาเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ยาก นะครับ ที่จะแสวงหานะครับ ประวัติคร่าวๆหลวงปู่เทียมเนี่ย หลวงปู่เทียมท่านเกิดนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบ ธันวานะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ยี่สิบ ปี นะครับ หลวงปู่เทียมก็ได้อุปสมบท นะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือบวช ตามทั่วๆไปแต่ก็คืออายุครบ ยี่สิบ ก็บวชนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ศึกษา พระเวทจาก สายวัดประดู่ทรงธรรม นะครับ ซึ่งเป็น สายพระเวทที่ ที่ทุกคนรู้จักว่ามันมันมันพระเกจิเก่าๆสมัยก่อนเนี่ยก็จะเรียนมาจากตำรับวัดประดู่ทรงธรรมกันเยอะ นะครับ ก็คือเป็นสรรพวิชาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา นะครับ สืบต่อกันมาผ่าน โดยตำรับวัดประดู่ทรงธรรมนี่แหละนะครับนะครับ ยก ตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเทียม หลวงพ่อกี หลวงพ่อแทน นะครับ ที่เรียนมาตามสายวัดประดู่ทรงธรรม นะครับ ซึ่งหลวงปู่ก็มีความเชี่ยวชาญ มีความ เก่งเรื่องของการทำตะกรุด นะครับ ซึ่ง เป็นที่เลื่องลือมากในยุคสมัยนั้น นะครับเรื่องของตะกรุดหลวงปู่เทียมเนี่ยถ้าใครได้ได้เข้ามาศึกษาได้มา รู้จักกับตะกรุดสำนักนี้เนี่ยถ้าได้รู้จักกับคนรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆเนี่ยนะครับที่เล่นหาพวกนี้มาเนี่ยก็จะได้ยินประสบการณ์ได้ยินอะไรต่างๆของตะกรุดสำนักนี้นี่เยอะ นะครับ ซึ่งหลวงปู่เทียมเนี่ยนะครับก็มรณะมรณภาพเนี่ย ใน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็อายุก็เจ็ดสิบห้าปีห้าสิบห้าพรรษา นะครับนี่ก็คือประวัติย่อๆของหลวงปู่เทียม นะครับส่วนตะกรุดของท่านเนี่ย นะครับก็มีแยก ประมาณ หก เจ็ด เจ็ด แปด ประเภทนะครับสำหรับตะกรุดหลวงปู่เทียมเนี่ยนะครับเป็นตะกรุดที่ ที่มีบันทึกไว้ในใบฝอยชัดเจน นะครับบันทึกไว้ในใบฝอยชัดเจน ว่ามีตะกรุดประเภทอะไรบ้างนะครับพุทธคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อพูดง่ายๆว่าตะกรุดสำนักนี้เนี่ย ต้องการพุทธคุณแบบไหนก็เลือกใช้ได้นะครับอย่าบูชาแบบไหนให้ตรงกับจริตตัวเองก็บูชาได้ไม่ล่ำซำดอกเดียวใช้ครอบจักรวาลไม่ไม่เป็นลักษณะแบบนั้น นะครับซึ่งตะกรุดสำนักนี้ก็อย่างที่บอกแหละมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเล่นหาแล้วจบ นะครับมีเอกลักษณ์ชัดเจนแบ่งยุคแบ่งอะไรต่างๆพวกนี้ได้ นะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับหลวงปู่เทียมแล้วเนี่ยนะครับในประวัติของท่านเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ที่ทำให้ พระเกจิที่เรียนสายวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยโด่งดังมากๆนั่นก็คือในช่วงปีประมาณ สองพันห้าร้อยหก ในงานพุทธาภิเษกพระวัดปราสาท มีพระเกจิหลายท่านนะครับแสดงปาฏิหาริย์ นะครับโดยการนำแผ่นชนวนเนี่ยมาจานแล้วไปหลอมไม่ละลาย นะครับซึ่งในนั้นก็มีพระเกจิสายวัดประดู่ทรงธรรมสามท่านเหมือนกันที่ทำได้เช่นกัน นั่นก็คือหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตานะครับหลวงพ่อกีวัดหูช้างหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนซึ่ง มีหลักฐานมีประจักษ์พยานนะครับแล้วก็มีรูปถ่าย นะครับแผ่นชนวนโลหะที่ไม่หลอมละลายที่พระสมุทรอำพลเนี่ย นะครับได้ถ่ายรูปไว้กับหลวงพ่อแทน นะครับเป็นแผ่นแผ่นโลหะแผ่นยันที่ไม่หลอมละลาย นะครับนั่นก็คือทำให้ ชื่อเสียงในช่วงนั้นเนี่ยของพระเกจิที่เรียนสายวัดประดู่ทรงธรรมมาขจรกระจายไปไปทั่วทั่วสารทิศ นะครับ นั่นนั่นนั่นก็คือเป็นเพียงบางส่วน นะครับที่ ที่ทำให้ชื่อเสียงท่านโด่งดัง ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาเข้า ในเรื่องของ ตะกรุดที่หลวงปู่เทียมท่านทำไว้ นะครับตะตะกรุดหลวงปู่เทียมทำไว้อย่างที่บอกแล้วก็มีประมาณสัก เจ็ดแปด ประเภท นะครับเดี๋ยว วันนี้เราก็ มาทำความรู้จักก่อนมีตะกรุดอะไรบ้างนะครับชนิดแรกเลยเนี่ยก็คือ ตะกรุดมหาระงับ นะครับพิสดารตะกรุดมหาระงับพิสดารเนี่ย ตะกรุดยาวทั้งหมดเนี่ยสิบสองนิ้ว นะครับนะในใบฝอยระบุไว้ชัดเจนสิบสองนิ้วแต่ตามประวัติแล้วเนี่ย ที่ได้คุยกันกับคนรุ่นเก่าๆเนี่ย บอกว่ามียาวสูงสุดถึงสี่สิบนิ้ว นะครับ สูงสุดถึงสี่สิบนิ้วนะครับเป็นวานะครับสูงสุดถึงสี่สิบนิ้วนะครับทำพิเศษแต่ส่วนตัวเองแล้วเนี่ยไม่เคยเจอ นะครับที่เคยเห็นก็มีสิบแปดนิ้วยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยเคยเห็นตัวจริงๆนะแต่ของเก๊เนี่ยบอกตรงเลยมีเกลื่อนเพราะว่าตะกรุดหลวงปู่เทียมเนี่ยดังมานานแล้วดังมาตั้งแต่ยุคสมัยนู้นเนี่ยหลังปีสองพันห้าร้อยเนี่ยดังมานานแล้วเพราะของเก๊มีมา เยอะพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นหาเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับ ประเภทแรกก็คือตะกรุดมหาระงับพิสดารนะครับยาวสิบสองนิ้วนะครับจนถึงสี่สิบนิ้ว นะครับ ประเภทที่สองนะครับตะกรุดมหาระงับแบบธรรมดานะครับตามใบฝอยระบุไว้ว่ายาวแปดนิ้ว ตะกรุดพวกนี้ก็จะลงลงยันมหาระงับแหละ นะครับนะ ธรรมดายาวแปดนิ้วแต่เท่าที่เจอได้ผ่านมือนะครับได้เห็นเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เจ็ดนิ้ว แปดนิ้วเก้านิ้วก็เคยเจอสิบนิ้วก็เคยเจอ นะครับสิบนิ้วก็เคยเจอนี่ก็ คงจัดไว้ในหมวดของตะกรุดมหาระงับแบบธรรมดาคือตะกรุดพวกนี้ขนาดสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้แต่อย่างมหาระงับพิสดารเนี่ย นิยมติดไว้ที่บ้าน นะครับหรือ เขา ตามสวนตามโรงงานตามอะไรต่างๆพวกนี้ติดมหาระงับไว้นะครับก็คือไม่เคลื่อนย้ายบูชาไว้ที่บ้าน นะครับ ถัดมาตะกรุดประเภทที่สามก็คือตะกรุดสี่มหาอำนาจตะกรุดสี่มหาอำนาจนะครับก็คือตะกรุดสี่ดอกร้อยร้อยรวมกัน นะครับก็มีสี่ดอกแต่ประเภทนี้จะ แยกเป็นสอง สองชนิดด้วยกันก็คือแบบสี่ดอกแล้วก็แบบห้าดอกแบบห้าดอกนี้ก็จะรวมยอดพระไตรเข้าไป ตะกรุดยอดพระไตรปิฎกซึ่งก็มีอานุภาพทางด้าน แคล้วคลาดแคล้วคลาดสูงนะครับครับถัดมาประเภทที่สี่ตะกรุดรัตนมาลาแบบพิเศษรัตนมาลาเนี่ยมีแบ่ง มีแบบพิเศษกับแบบธรรมดานะครับแบบพิเศษเนี่ยก็คือจะเป็นดอกโทนดอกเดียวด้านในก็จะลงด้วยนวหรคุณนะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะครับก็หรือพุทธคุณเก้า นะครับก็ก็เอามาลงรวมกันในแผ่นเดียวปกติจะแยกเป็นดอกใครดอกมัน นะครับแล้วด้านหลังก็อาจจะประทับด้วยยันตีนิสิงเหหรืออีกยันอีกประมาณสักตัวสองตัว นะครับหนึ่งเขาก็เรียกว่าตะกรุดรัตนมาลาแบบพิเศษ นะครับถัดมาประเภทที่ห้าตะกรุดมหาละรวยนะครับตะกรุดประเภทนี้ส่วนตัวเขาเรียกผมเรียกว่านะครับตะกรุดเจริญลาภนะครับเพราะคือเพราะตะกรุดชนิดนี้เนี่ย นะครับก็จะมีอานุภาพทางด้าน เจริญไปด้วยลาภเนี่ยสี่ประการ นะครับความเจริญก็คือความงอกงามไพบูลย์นะครับลาภก็คือสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาด คาดฝันนั่นเป็นตะกรุดยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรืออะไรต่างๆพวกนี้ นะครับหรือทำงานบริษัทอะไรพวกนี้ต้องการความเจริญก้าวหน้าบูชาตะกรุดแบบนี้ดูนะครับ ถัดมาตะกรุดประเภทที่หก เป็นตะกรุดโทนยอดพระไตรปิฎกนะครับตะกรุดโทนยอดพระไตรปิฎก นะตะกรุดชนิดนี้ก็จะมีความยาวประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับถึงสามนิ้ว นะครับเป็นตะกรุดดอกเดียวตะกรุดโทนอานุภาพทางด้านแคล้วคลาดสูงมาก นะครับด้านในก็จะลง หัวใจยอดพระไตรปิฎกอาปมะจุปะทีมสังอังคุสังวิทาปุกายปะ นะครับ ถัดมาประเภทที่เจ็ดนะครับก็คือตะกรุดรัตนมาลาแบบธรรมดามันจะมีเก้าดอกร้อยรวมร้อยรวมกันในเส้นเดียวเมื่อกี้เราเจอรัตนมาลาดอกโทนนะครับพิเศษไอ้นี่แบบธรรมดา นะครับแบบธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีเก้าดอกด้านในก็จะลงแต่ละตัวก็คืออะ ดอกหนึ่งลงอะแล้วก็หนุนด้วยธาตุสีนมะพะทะดอกที่สองแล้วก็ลงด้วยสัง นะครับหนุนด้วยนมะพะทะจนถึงโลปุสัพพุพะ นะครับแล้วก็เป็นตะกรุดที่ นะครับราคาบูชาเนี่ยถูกที่สุด นะก็คืออาจจะทำให้ สำหรับชาวบ้านชาวช่องคนทั่วไปได้ใช้นะครับราคาไม่แพงมากแต่พุทธคุณเยอะมาก นะพุทธคุณ เรียกว่าดอกเดียวนี่ นะครับพอแล้วนะครับชุดเดียวพอเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นตะกรุด เจ็ดประเภทนะครับแต่อาจจะมีตะกรุดอย่างอื่นบ้างนะครับตามที่ได้ยินเป็นตะกรุดเนื้อทองคำก็มีนะครับเป็นตะกรุดสาลิกาก็มีแต่พวกนั้นเนี่ยมัน มันไม่มีจำนวนไม่เยอะนะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะแยกยาก นะครับถ้าไม่ได้รับมากับมือหรืออะไรต่างๆพวกนี้อาจจะแยกแยกยาก นะครับ ทีนี้เรามาดูตะกรุดประเภทแรกก็คือตะกรุดมหาระงับพิสดาร นะครับตะกรุดมหาระงับพิสดาร นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือตะกรุดมหาระงับพิสดารขนาดสิบสองนิ้ว นะครับขนาดสิบสองนิ้วแบบนี้เขาเรียกลายกระบองเกลียว นะครับยาวสิบสองนิ้ว นะครับยาวสิบสองนิ้วขนาด ขนาดใหญ่นะครับไม่เหมาะกับการพกพาตัวนี้เขาเรียกว่าลายกระบองเกลียว นะครับที่เจอโดยทั่วไปแล้วก็จะเจอลายกระบองเกลียวนี่แหละ นะครับนะ นี่สิบสองนิ้วก็คือสั้นที่สุดในตะกรุดมหาระงับพิสดารยาวสูงสุดนะครับที่เคยได้ยิน มาก็คือสี่สิบนิ้วนะครับแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงนะนะครับ นี่เป็นตะกรุดมหาระงับแบบพิสดารเหมือนกัน แต่แบบนี้ก็จะเป็นลายจระเข้ขบฟัน ซึ่งก็ถือว่าเป็น แบบพิเศษนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ลายจระเข้ขบฟันก็คงจะไม่ต่างจากพระเกจิหลายๆสำนักนะครับ ที่ทำตะกรุดก็คือลายจระเข้ขบฟันเนี่ยก็จะเป็นลายที่หายาก และได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ นี่ก็คือลายจระเข้ขบฟันยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ตะกรุดมหาระงับแบบพิสดาร ตะกรุดมหาระงับพิสดารนะครับ ด้านในก็จะลงด้วยพระยันมหาระงับ นะครับ ซึ่งเป็นตำรับวัดประดู่ทรงธรรม นี่หน้าตาของยันมหาระงับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นะซึ่ง ข้างในนี้นะครับ รวมพระยันรวมคาถาต่างๆไว้เยอะแยะเลยนะมีโอกาส ว่างๆเดี๋ยวจะมาถอดอักขระข้างในนี้อธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเฮ้ยตะกรุดประเภทนี้เนี่ยมัน มันน่าใช้น่าบูชาขนาดไหน นะครับ ด้านในนี่นะครับ ซึ่งตะกรุดมหาระงับเนี่ย พุทธคุณ นะครับ ก็คือป้องกันภัยนะครับต่างๆนะครับนะโดยใบฝอยระบุไว้ว่านะครับระงับภัยต่างๆ โจร อัคคีภัย พูดผีปีศาจระงับเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับ หรือทำน้ำพระพุทธมนต์ นะครับเคราะห์ตกดวงซวย นะครับทำน้ำพระพุทธมนต์อาบดื่ม นะครับ หรือเป็นคดีความโดนกลั่นแกล้งอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ท่านก็จะใช้ทำน้ำพระพุทธมนต์อาบและดื่มความนั้นก็จะจะชนะคดีพูดง่ายๆว่าอย่างนั้น นะครับ ซึ่งตะกรุดประเภทนี้เนี่ยถามว่ามีเก๊ไหมมีเก๊เยอะมากครับนะแต่ว่ามันสามารถแยกได้ เดี๋ยวเรามาดูว่า เก๊แท้มันดูยังไง นะครับ เก๊แท้มันดูยังไง ตะกรุดมหาระงับพิสดารนะครับ ก็จะมี ความยาว สิบสอง นิ้ว นะครับ ความยาว สิบสอง นิ้วนะขั้นต่ำนะครับ อย่างที่บอกว่ามันยาวถึง สี่สิบ นิ้ว เท่าที่ได้ยินมานะครับ สิบแปด นิ้ว ผมเคยเห็นตัวจริงและ ยี่สิบสี่ ก็เคยเห็น นะครับ ซึ่ง สองดอกที่ได้ชมอยู่นี้ก็จะเป็นลายกระบองเกลียวนะครับ ลายจระเข้ขบฟัน นะครับ ทีนี้เรามาดูหลักในการพิจารณา อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ การพิจารณาเครื่องรางต่างๆ หรือตะกรุดต่างๆ สำนักไหนเนี่ย เบื้องต้นก็ต้องดู องค์ประกอบภาพรวมก่อน ดูลายถัก ดูการถัก นะครับ ดูลาย อย่างเราดูลายกระบองเกลียวเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเกลียวองศาเกลียวมันประมาณ สี่สิบห้า องศาไหม นะครับนะ ประมาณโดยประมาณนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศา นะครับ ลายขบฟันเป็นยังไงนะครับ เราก็ดู นะครับ ดูพวกนี้เราพยายามดูรูปดูของจริงๆบ่อยๆ เราเห็นผ่านตาเราจะรู้ทันทีว่ามันมีอะไรผิดปกติ หลังจากนั้นเราก็มาดูวัสดุ นะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ เนี่ยก็จะมีทอง มีวานิช มีตะกั่ว มีเชือก นะครับ มีตะกั่ว มีเชือก แต่พวกนี้เราดูดูอันดับแรกเราดูเราดูด้านนอกเราดูทองก่อน นะครับ ลักษณะของทอง ทองมันจะมีอยู่สองแบบแบบเขียวกับไม่เขียวนะครับ อย่างดอกนี้ทองจะเขียว นะครับ คือเมื่อเมื่อ เวลาผ่านไปนานแล้วทองก็จะเริ่มเขียว นะครับ จะขึ้นสีออกเขียวๆนะครับ เราสังเกตทองนะครับ ทองในร่องเนี่ย มันจะลอยมันจะไม่แนบ นะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของตะกรุดสำนักนี้นะครับ แล้วยิ่งมีคราบเขียวๆนะครับ คราบเขียวๆบนทองเนี่ย นะครับ เนี่ยอ่า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบบ แบบดูง่ายๆนะเห็น สีเขียวบนทองไหมนะครับ นั่นนั่นก็คือสีเขียวที่มันอยู่บนทอง เนี่ยพวกนี้ก็คือ ดูง่ายเลยนะเป็นตะกรุดลักษณะดูง่าย นะครับ ดูทองก่อนเลย ดอกไหนมีทองดูทองก่อนเลย ถ้าทองใช่ก็แท้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูวานิชนะครับ เรามาดูวานิช เนี่ยเราก็ดูวานิชวานิชเนี่ยนะครับเขาจะแห้งๆนะครับ วานิชจะแห้ง วานิชจะแห้งนะครับ จะออกน้ำตาลนะครับ แต่มีความใสเหมือนแก้ว นะครับ มีความใสเหมือนแก้ว มีความใสเหมือนแก้วนะครับ มีความแห้ง เนี่ยทองเขียวๆอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็ แบบนี้ก็คือแท้เลย เห็นไหมครับเนี่ย อ่าทองเขียวๆแบบนี้ นะแท้เลย อย่างนี้คือแท้ดูง่ายสไตล์แบบนี้ นะครับนี่เขียวๆแบบนี้ดูง่ายเลย นะครับ ก็คือทองประเภทนี้คือทองประเภทที่ขึ้นเขียว นะเรามาส่องดู วานิช อ่ะเรามาดูวานิชกัน เนี่ยวานิช วานิชเห็นไหมวานิชมีความใส นะครับนะ ถึงจะเป็นสีน้ำตาลก็ตามทีเถอะแต่จะมีความใส นะครับเห็นไหมมีความใสเหมือนแก้ว นะครับ นี่ก็คือความ ดูง่ายนะครับนะ นะนะครับนะความใสเหมือนแก้วเลย มีความแห้งความใส คือส่วนมากแล้วเนี่ยคือถ้าทองแท้เนี่ยนะครับตัวตะกรุดส่วนมากจะแท้ยังไม่เคยเจอว่าทอง ทองแท้แล้วตะกรุดด้านในเก๊เนี่ยยังไม่เคยเจอ นะครับส่วนมากถ้าดูทองเห็นทองปุ๊บนี่ก็บอกได้เลยว่าเก๊แท้ นะดูในร่องนะครับทองมันจะไม่แนบ นะครับมันจะไม่ซึมเข้าผิวมันก็ลงรักนะครับนะอ่าทองมันจะมีลอยๆอยู่ นะนะ นะครับ ด้านในก็จะเป็นตะกั่ว นะครับตะกั่วก็จะมีไขเป็นเอกลักษณ์ของตะกั่วเก่า นะครับก็จะมีไขมีอะไรก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกดอกหนึ่งดอกนี้ก็คือลายจระเข้ขบฟัน ลายจระเข้ขบฟันลายจระเข้ขบฟันตัวนี้เป็นทองอีกแบบหนึ่ง นะครับทองพวกนี้จะไม่เขียว นะครับจะมีอยู่สองแบบทองพวกนี้จะไม่เขียวแต่เอกลักษณ์สำคัญเขาอย่างนึงก็เหมือนกันนะครับในร่องเนี่ยทองมันจะฟู นะครับนะทองมันจะฟูทองมันจะไม่แนบสนิท นะในร่องนะครับเราจะเห็นในร่องเป็นแผ่น ทองที่มันลอยอยู่ เหมือนกับไม่แนบสนิทนะครับแต่พวกนี้มีความเก่า นะมีความเก่านะดูเราดู ดูความเก่าดูธรรมชาติถ้าใครเล่นเครื่องรางมาก็จะจะเห็นมันมีความเก่ามีธรรมชาติความเก่า เราดูในร่องเราก็ดูวานิชนะครับนะวานิชก็มีแห้ง นะครับใช้กล้องลงกล้องส่องเนี่ยมันจะไม่แห้งใส นะครับ ใช่ไหมมีความแห้งนะดูตะกั่วใช่ไหมเห็นตะกั่วเห็นไขตะกั่วไหมสำคัญ นะครับ นะตะกั่วก็จะมีไข ไขขาวๆเป็นเม็ดๆนะครับ เรา ต้องแยกออกระหว่างไขที่มันขึ้นเองธรรมชาติกับไขที่มัน ไขเขาเรียกว่าไขชุบน้ำยา นะเราจะเห็นทองใช่ไหมเห็นไขตะกั่วใช่ไหมครับ เราจะเห็นทองทองในร่องมันจะ ลอย เห็นไขตะกั่ว นะครับก็ไขตะกั่วก็จะพอประมาณนะครับแต่มันก็จะมีบางดอกที่ไขมันระเบิด ก็มีนะครับ นะครับนี่ก็คือตะกรุดมหาระงับ แบบ พิสดาร นะครับ อ่ะนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของวิธีการ พิจารณาตะกรุดหนึ่งอันดับแรกเราก็ดูลายถักก่อน นะครับดูลายถักก่อน นะครับดูลายถักลายกระบองเกลียวลายจระเข้ขบฟันพวกนี้ดูต้องให้ติดตา นะครับ คือบางทีเกลียวถี่ไปเกลียวห่างไปมันก็มีผล นะครับ มันก็จะมีผลเหมือนกันเราดูปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันมีความผิดปกติ เสร็จแล้วก็ดูอะไรนะครับเราก็ดูทอง ส่วนมากถ้าทองแท้ตะกรุดจะแท้ นะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ใช่สภาพใช้มานะนะครับ เราก็จะเราก็จะดูออกที่เห็นทองปุ๊บไม่รู้เลยเก๊หรือแท้ ทองก็จะมีอยู่สองอย่าง ทองเขียวกับไม่เขียว ทองเขียวเป็นทองที่ดูง่าย ส่วนทองไม่เขียวเนี่ยก็จะดูยากขึ้นมาอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็เราก็ดูไขตะกัวนะครับ ไขตะกัว ดูไขตะกัวนะครับ ไขตะกัวก็จะไม่แห้ง มีน้ำมีนวลหน่อย ก็จะออกเป็นเม็ดๆขาวๆบนบนผิวนะ เป็นไขตะกัว นี่ก็คือหลักการพิจารณาเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ตะกรุด มหาระงับหลวงปู่เทียมเนี่ยเป็นตะกรุดที่ได้รับความนิยมมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ย นะครับ คนเก่าเล่าให้ฟังว่านะครับ ตะกรุดพวกนี้ไปอยู่ทางด้านภาคตะวันออกเนี่ยก็เยอะพอสมควร เนื่องมาจากคนอาทิเช่นจังหวัดจันทบุรีอย่างเงี้ยเหมารถมานะครับ มาเช่าตะกรุด เขาเช่าไปไว้ติดสวน นะตะกรุดมหาระงับนะเอาไว้ป้องกันโจร เอาไว้ป้องกันพวกพายุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าพายุ เข้าแล้วสวนผลไม้มันจะเสียหายนะครับ ป้องกันไฟ ไฟป่ายามหน้าแล้งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะป้องกัน นะครับ ก็จะ จะไปตกอยู่ฝั่งด้านทางด้านภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ แถวจันทบุรีเนี่ยก็มีตะกรุดพวกนี้นะผมก็เคยได้มานะครับ ได้มาจากจันทบุรีเลยนะครับ แต่เป็นขนาดแปดนิ้ว เป็นตะกรุดมหาระงับแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ส่วนคนที่เช่านะครับ ก็ ส่วนมากก็ เป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มีนะครับ เอาไว้ไปพึ่งบารมีหลวงปู่ ไว้ทำน้ำมนต์ลดให้ลูกศิษย์หรือแม้กระทั่งสำนักสงฆ์ นะครับ หรือ เอ่อผู้ที่ต้องการเอาไปติดโรงงาน เอาไปไว้ที่โรงงานก็มี นะครับ เอาไว้ที่บ้านป้องกัน ภัยต่างๆ เหตุร้ายอะไรต่างๆ พวกนี้ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น ตะกรุดประเภทนี้เนี่ย โอกาสพบเจอไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่ตะกรุดที่จะหลุดออกมาง่ายๆ ไม่ได้ใช้ คือจะอยู่ประจำบ้านนะครับ เป็นมงคลกับบ้าน นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับ ตะกรุดหลวงปู่เทียมนั้นนะครับ ประเภทแรกที่เรามาคุยกันวันนี้คือตะกรุดมหาระงับแบบ พิสดาร นะครับ เป็นตะกรุดที่ยาว สิบสอง นิ้วขึ้นนะครับ จนถึง สี่สิบ นิ้วนะครับ ส่วนที่พบเจอบ่อยก็จะประมาณ สิบสอง นิ้ว นะครับ สุดท้ายนะครับ ตะกรุดประเภทนี้ถ้าท่านใดมีนะครับ หรืออยากเปลี่ยนมืออยากปล่อยให้เช่านะครับ ก็ติดต่อมา ตามไลน์นี้นะครับ ผม ผมยินดีรับเช่านะครับนะ ด้วยราคาที่เหมาะสม นะครับด้วยราคาที่เหมาะสมนะครับถ้าท่านใดมีก็ แอดไลน์แล้วก็ทักมากัน นะครับ สุดท้ายนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ศรัทธาในบารมีหลวงปู่เทียม นะครับก็ไว้ เป็นเกราะป้องกันตัว นะครับไม่ให้โดนของเก๊นะครับแต่ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมว่าเครื่องราง เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือได้เห็นตัวจริงได้ผ่านมือเยอะๆนะครับ นะครับก็ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะทำในส่วนของ ตะกรุดชนิด ต่อไปนะครับหรือภาคปาฏิหาริย์อะไรต่างๆพวกนี้มาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ